สวัสดีครับผม ADBANK นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ 10 อันดับราคาพระเครื่องนะครับรายการที่จะรวบรวมข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับราคาพระเครื่องในปัจจุบันมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับเข้าสู่ EP ที่ 70 กันแล้วนะครับวันนี้เราขอนำเสนอพระเครื่องของหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับจะมีรุ่นไหนบ้างไปติดตามชมกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับเหรียญสันติสุขยอดขุนพลหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านปี 2515 เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญมังกรคู่หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านปี 2517 เนื้อทองแดงรมดำมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญสันติบาลหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านปี 2517 เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับเหรียญสันติบาลหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านปี 2517 เนื้อเงินมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับเหรียญหยดน้ำหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านปี 2518 เนื้อเงินลงยา มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นปลายครับ รายการต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านรุ่นสร้างศาลาพิมพ์ใหญ่ปี 2519 เนื้อนวะมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านรุ่นสร้างศาลาพิมพ์ใหญ่ปี 2519 เนื้อเงิน มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านรุ่นสร้างศาลาปี 2519 เนื้อทองคำมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนกลางครับ รายการต่อไปครับเหรียญหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านแซยิด72 ปีปี 2521 เนื้อทองแดงรมดำมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับเหรียญงูเล็กหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านปี 2521 เนื้อนวะ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ ก่อนจากกันไปนะครับต้องบอกว่าพระเครื่องเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีราคากลางนะครับราคาทุกอย่างขึ้นอยู่กับความพอใจทั้งสองฝ่ายอาจมีข้อมูลผิดถูกยังไงกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากรู้พระเครื่องรุ่นไหนเนื้ออะไรราคาเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานรวบรวมข้อมูลแล้วทำการรีเสิร์ชข้อมูลมาตอบให้เพื่อนๆนะครับวันนี้ผม ADBANK ต้องขอจากลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ